สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 17:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและผู้แทนฝ่ายกงสุลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยืนบนพระแท่นออกขุนนางหน้าพระที่นั่งพุทธานถมภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังปฏิบัติหน้าที่สมุหพระราชมณเฑียรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลเบิกดาตุกโจจีแซมูเอลเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยคณบดีคณะทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบ
ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันณที่นี้ เพื่ออำนวยพรด้วยความปรารถนาดี ในวันเกิดครบ6 รอบของข้าพเจ้า ขอสนองพรและไมตรีจิต ของทุกท่าน ด้วยความจริงใจ เช่นเดียวกัน คำอำนวยพรที่ท่านคณบดี คณะทูตได้กล่าว ในนามของคณะทูตานุทูต กงสุลต่างประเทศและผู้แทน องค์การระหว่างประเทศ รวมทั้งความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างประเทศของเรา ให้งอกงามแน่นแฟ้น ยิ่งขึ้นนั้น น่าประทับใจอย่างยิ่ง ประเทศไทยของเรามีนโยบายอันแน่วแน่เสมอมา ที่จะจรรโลง รักษาสัมพันธไมตรี และให้ความร่วมมือกับ ประเทศผู้เป็นมิตรทั้งปวง เพราะหากนานาประเทศ ได้ประสานความร่วมมือกัน ด้วยความเมตตาจริงใจ และความเคารพนับถือ ซึ่งกันและกันแล้ว มิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างชาติ และความผาสุกสงบยั่งยืน ก็จะดำรงมั่นคงอยู่ในโลกได้ อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวยืนยัน แก่ทุกท่าน ถึงศรัทธา ความเชื่อมั่น อันไม่เสื่อมคลายนี้ ทั้งจะพยายามส่งเสริม สัมพันธไมตรีที่มีอยู่ ให้เจริญงอกงามและดำรง ยั่งยืนสืบไป ขออำนวยพรให้ท่านและครอบครัว มีความสุข ความเจริญและสำเร็จในภาระหน้าที่ ทุกอย่าง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนที่ท่านเป็นผู้แทนอยู่ ในราชอาณาจักรนี้ มีความสุข รุ่งเรืองไพบูลย์ตลอดไป
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปฏิสันถารกับคณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเจริญพระราชมัยตรีกับบรรดามิตรประเทศอันเป็นรากฐานสำคัญที่ก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนความร่วมมือระดับนานาชาติเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนนานาประเทศซึ่งเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศที่มีอยู่เดิมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติแล้วยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยเสด็จออกทรงรับและมีพระราชปฏิสันถานกับพระประมุขและผู้นำจากต่างประเทศที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางเยือนประเทศไทยในโอกาสต่างๆทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรและข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยในวาระต่างๆ ตลอดจนพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมหมัดที่ 6 แห่งโมร็อกโกกรุงราบัตในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโมร็อกโก เป็นที่น่ายินดียิ่งที่ได้เห็นว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสองได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆตลอด3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันอันมีมิตรภาพซึ่งผูกพันแน่นแฟ้นระหว่างพระราชวงศ์ของเราทั้งสองเป็นดั่งรากฐานแห่งสายสัมพันธ์นั้น หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิดสนิทสนมของประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมความร่วมมือที่ครอบคลุมด้านต่างๆได้แก่ด้านเศรษฐกิจการศึกษาการท่องเที่ยวและการพัฒนาที่ยั่งยืนให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันในการนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประเทศและประชาชนของเราพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 15:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์อัศววิรุฬหการประธานกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยกรรมการแผนกอักษรศาสตร์นำนายนฤศิริชาวริตผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์ประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญามหาบัณฑิตสาขาภาษาศาสตร์ลิงกวิสติกณมหาวิทยาลัยเอดินบะระสหราชอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจากเหตุปะทะกับผู้ก่อการร้ายในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุเจ้าหน้าที่กองบัญชาการควบคุม 4 ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่บ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีและได้ปะทะกับผู้ก่อการร้ายเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ณ บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 7 ตำบลพระพุทธ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ